อันนี้ไม่น่าจะได้แล้วใช่ไหม
ใช้ไม่ได้เออมีดิได้ดิ
บัส
ที่มันออกมาที่ไฟออกมาค่ะนี่
เสียวว่า เสียวหน้า ไม่เสีย
มันรู้สึกว่าต้องขึ้นออกมา
เสียหรือเปล่า
นี่มีหรือเปล่า
บัสบัสมองนี้หน่อย
ดู
บัสบัสยิ้มหวานเลยค่ะยิ้มหวานลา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 ทำไมบัสไม่มาอยู่ตรงนี้ล่ะ ป้าทำป้ายไว้ตรงนี้ไม่ไปอยู่ตรงนี้หรอ
ก็ไม่รู้เลยก็เนี่ยจะให้เขานั่งนี้แต่เขาไม่ยอมไงอ่ะก็ไปนั่งตรงนู้น อ่า
ให้เขาเป่าอันนี้เดียวแล้วเดี๋ยวเราติดให้ถ่ายรูป
บัสชูสองนิ้วดิ
นี่มาถือนี่มาถือ
บัสชูหน่อยบัสชูหน่อย
เอ๊ะอ่ะมองกล้องมองกล้องเอ๊ะ ให้ดูหยุด
ขออยู่ในเฟซด้วยได้ไหม
อ่ะทุกคนร้องพร้อมกันหนึ่งสองสาม Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. ขอพระเจ้า อวยพระพรนิดหน่อยขอพระเจ้า อวยพระพร ขอพระเจ้า อวยพระพร
บัสเป่านี่เลยลูก
หนึ่งสองสาม
เป่าพูดเลย
พูดหนึ่งสองสาม
ตกใจอะไรวะ
อ่า อ่า วัดไป
แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บอกมือบอกมือ เฮ้
โอ้โหกำลังโอ้โหกำลังเละเลยกำลังเละ
ขอบคุณขอบคุณครับก่อน
อาม่าบอกกำลังเละ เฮ้ยได้
เวลานี้เป็นเวลาเวลาสุดท้ายแล้วขอพระเจ้าโปรดให้เราคนทั้งหลายนั้น อย่าประมาทใช้ชีวิตคริสเตียนของเราความเชื่อของเรากับพระเยซูคริสต์เจ้าเราขอขอบคุณพระองค์สำหรับอาหารมื้อนี้ขอบคุณพระองค์ครั้งหนึ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
ของผู้ใหญ่เนี่ย อ่าเริ่มกันกัน
เอาแอบ เอาเจ้าของวันเกิดไปไหนอ่ะ เฮ้ย ไปไหนอ่ะ เฮ้ย
To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. ขอพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพระพร ขอพระเจ้าอวยพระพรยิ้มยิ้มขอพระเจ้าอวยพระพรมา ขอพระเจ้าอวยพระพร เอาเป่าได้หนึ่งสองสามเป่าฮู้ ฮู้ ฮู้อีกนิดนึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนึ่งสองเฮ้ยไม่ดับดีกว่า เออโอเค อ่ะเอาออกเอาออกเหมือนกันเป่านี่ลงหมดอ่ะหนึ่งสองสาม อีกทีหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม แรงแรง ฮู้ ฮู้อีกนิดนึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนึ่งสองเฮ้ยไม่ดับดีกว่า เออโอเค อ่ะเอาออกเอาออกเหมือนกันเป่านี่ลงหมดอ่ะหนึ่งสองสาม อีกทีหนึ่งหนึ่งสอง
เฮ้ย ไม่ได้ หิวแหละหิวหิว อ่ะทุกคนกินเค้ก กินเค้กก่อนเดี๋ยวเขาไม่สนใจเค้กสนใจลูกพี่อ่ะ
ไปกินข้าวก่อนเดี๋ยว
หรือว่ากินข้าว
ก่อนเอาเอาดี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  อ่ะไปกินก่อน
คุยกับเออ มาดาบานให้น้ำโมกินอันไหน
มาดาบานนี่มั้งค่ะ
มาดาบานให้น้ำโมกินอันไหน
ไปกินข้าวก่อน
งองแงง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 งองแง
พอแล้วยัง
ดูฟิลเตอร์เลยโคตรขำเลย
ไอเดียแก้หลาน เขาดูโน่น
ให้รู้มากเลยนะ
ดูมั่ง
มาดามาดามา
Clap your hands.
อันนี้แหละเปาเปา
พระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมน
มันพูดอะไรก็เรื่อยเปื่อย ขอบคุณครับเอออากินอะไรมันจะกินอะไร
ไปให้ทุกคน
เอาให้ก่อนเอาให้คนอื่นก่อน
เค้กไปให้ทุกคน
หนึ่งสองสาม
แรงแรง
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ด้วย
แล้วก็น้ำปลา เดินเข้ามาตัวสู่ที่เลย
เยโบ